คือข้อความโฆษณาหมดเลยนะคะ แต่เราไม่ได้เป็นคนโฆษณาค่ะ ถ้าไปดูเนี่ยจะมีห้าแยกพ่อขุน ต้องบนด้วยหัวหมู โอ้โหเด็ดมากอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีอะไรแบบนี้ค่ะ เป็น story ที่นักท่องเที่ยวแชร์ถึงกัน เรื่องเหล่านี้ท่านได้รับรู้มอนิเตอร์อยู่หรือไม่ ถ้าท่านเป็นขั้นเทพเนี่ย ต้องแบบนี้เลยค่ะ โรงแรมอย่างนี้เลย ลูกค้าเช็คอินปุ๊บ ถ้าลูกค้าอยู่สี่คืนขึ้นไปสมมุตินะคะ สามารถได้หมอนกอดรูป W ไปทันทีเป็นต้น หรือว่าได้โบนัส อันนี้อันนี้สำคัญเลยนะคะ พอเช็คอินที่โรงแรม W ที่เกาะสมุยปุ๊บ คุณได้โบนัสใน Star Point ทันที อันนี้ยิงนกทีเดียวได้นกหลายต่อเลยนะคะ ต่อที่หนึ่งอะไรคะ ลูกค้าเล่นเกม Four Square Show Off โฆษณาโรงแรม W ให้เพื่อน ต่อที่สองคือ ได้ไมล์จริงๆ ได้ point จริงๆ ที่เขาเป็นสมาชิกโรงแรมอยู่ด้วย ไอไอไอการ์ดตะกี้เนี้ยค่ะที่ออกแบบ personalize ตัวเองเนี่ยนะคะ ต่อที่สามคือเวลาเพื่อนบอกต่อถึงเพื่อนเนี่ยมันน่าเชื่อถือกว่านะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ถือเป็นการทำ loyalty program ว่าเรารู้ได้ยังไงว่าลูกค้าคนไหนมาหาเราบ่อย ก็คือคนที่เป็นอะไรนะคะ mayor ใช่ไหมคะ คนที่เป็น mayor ก็จะได้รับการ reward เราก็จะเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าโปรไฟล์ถ้าเราถ้าเราไป partner กับ Foursquare เราก็จะเห็นโปรไฟล์ลูกค้าชัดเจน อ๋อ คนแบบนี้นี่เองเหรอที่เป็นลูกค้าของเรานะคะ อันนี้ก็สามารถได้อยู่ เราจะสร้างความแตกต่างได้ยังไงคะนี้คือฝากไว้สุดท้ายสุดท้ายแล้วนะคะ หลายโรงแรมเลย บางท่านเวลาเข้าไปดูรูปของโรงแรมเนี่ย จะเริ่มงงแล้วว่า deluxe หรือ deluxe หรือโรงแรมไหนเป็นโรงแรมไหน เพราะทุกโรงแรมเหมือนกันหมดเลยค่ะ ยิ่งโรงแรมที่เป็นโรงแรมที่ไม่ได้อยู่เนี่ยค่ะ เป็น chain เนี่ย ก็คือจะเฉียงเฉียงอย่างเงี้ยนะคะ เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา หน้าตาก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีวิธีการในการสื่อสารเราอาจจะต้องคิดแบบใหม่แล้วนะคะ อันนี้คือเขาใช้บริษัท Blue Pano เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นความฝันสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะ เพราะว่ามันจะแพงมากๆเลยค่ะ มันจะเกิดขึ้นได้เฉพาะสำหรับโรงแรม chain เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยก็เก่ง ไอ ที มีเยอะอย่างบริษัท Blue Plano ซึ่งอาจารย์ไม่ได้อะไรจากเขาเหมือนกันนะคะ เขาก็มีทำอะไรแบบนี้ และคิดดูว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจ้าของแหล่งท่องเที่ยว สมมุติท่านอยู่อยุธยาอย่างนี้ ปรากฏคนเดินเข้าไปสามารถมองวัดพระศรีสรรเพชญได้รอบทิศ โอ้โห เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง บางทีอีกหน่อยนะคะ เทรนด์ของมันคือเราไม่ได้เที่ยวจริง เอาตัวไปเที่ยวจริงๆ เอ๊ะ แล้วเราจะ make money หรือเราจะหาเงินจากอะไร บางทีต้องคิดไว้เหมือนกันนะคะ ทิ้งท้ายค่ะ เราพูดกันมาเยอะมากเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือไม่ใช่สื่อละ เพราะสื่อเนี่ยมันเหมือนกับเรามองลูกค้าเป็นกลุ่มเป้าหมาย เป็น target ที่เรากำลังจะยิงเขาสูบเงินจากเขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเขาก็คือเพื่อนของเราคนหนึ่ง ในฐานะเดียวกันเราก็เป็นลูกค้าที่ต้องการได้รับการปฏิบัติ ต้องการที่จะได้อะไรที่เหนือความต้องการที่เราคาดหวังไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้มองแค่การสื่อสารการตลาดเป็นเพียงแค่สื่อ นะคะ แต่มองเป็นจุดสัมผัสทุกๆจุดสัมผัสที่เราจะต้องบริหารจัดการ ถ้าเราไปคอร์ส advance ขึ้นเราก็อาจจะต้องมานั่งคิดแล้วว่าจุดสัมผัสไหนหรอที่มีผลต่อลูกค้า เป็นจุด เป็นจุดว่าฉันจะอยู่กับแกหรือฉันจะเลิกกับแกอันนั้นนะคะ ที่เขาคนจะตัดสินใจว่าฉันรักเธอแล้วหรือว่าฉันจะเกลียดเธอ จุดนั้นคือจุดไหนที่เขามาสัมผัสกับธุรกิจของเรานะคะ สร้างความโดดเด่นที่มีความหมายค่ะ ตอนนี้เทรนด์ของการ go green ท่านต้องไม่ใช่ green แค่ผักชีที่อยู่ข้างหน้า ต้อง green ทั้งระบบ หลายๆโรงแรมเนี่ยไอเดียของการ green เนี่ยมันกลายเป็นไอเดียที่ทำให้ลูกค้า หันมาซื้อของเราได้อีกเยอะมาก กลับมาใช้บริการกับเราอีกนะคะ ยุคแห่งการร่วมคิดร่วมสร้าง co-creation ในครั้งต่อไปที่ท่านจะลงเงินไปกับสื่ออะไรก็ตาม ท่านต้องคิดคิดใหม่ว่า ในสื่อนี้ เราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ทำหน้าที่สื่อให้เราได้อย่างไร บางทีแทนที่ท่านจะไปลงทุนในโบรชัวร์ ท่านอาจจะต้อง ไปลงทุนกับ คนบางคนที่เขามาเที่ยวแล้วไปนั่งคุยไปทำคือไปหา consumer insight นะคะ ไปหาว่าเขาเขาติดใจอะไรเรา นะคะ มาหาประสบการณ์อะไรจากเรานะคะ ร่วมคิดร่วมสร้าง การสร้าง customer engagement คือไม่ใช่ว่าธุรกิจก็ขายไปให้ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการ engagement บอกเอ๊ะทำไม ฝรั่งสแกนดิเนเวียบางประเทศเขาถึงมาแล้วมาอีก บางทีท่านไม่รู้เลยว่าคนที่เดินเข้ามาคนนั้นเนี่ย จารย์เคยนั่งเครื่องบินกลับมาจากอัมสเตอร์ดัมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะทำอะค่ะ นั่งอยู่ข้างๆ ฝรั่งสูงอายุคนหนึ่ง เขาบอกอ้าว บอกทำอะไรบอกไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมไปประชุม ฝรั่งเขาบอกโอ้ฉันก็กำลังจะมาเที่ยวเมืองไทย บอกอ๋อเหรอ บอก ฉันไม่เคยเที่ยวเลยมาสิบเก้าปีแล้ว ตอนนี้ลูกฉันโต ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาจะได้เที่ยวแบบยาวๆสักทีหนึ่ง แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะมาเที่ยวที่เมืองไทย บอกโอ้โหเราฟังแล้วแบบตายจริง แล้วคิดดูว่าถ้าคนนี้ เขาไปแล้วเขาเจอกับคนที่มองคนนี้เป็นแค่นักท่องเที่ยวอะค่ะ แล้วเขาเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี สิบเก้า ปีที่เขารอคอยมาเนี่ย มันหายไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือสำคัญมาก การเข้าใจพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว เดี๋ยวมีทั้ง slow travel เดี๋ยวมีทั้งกลุ่ม แรด ท่านรู้จัก แรด ไหมคะ ไม่ใช่ แรด นะคะ แรด living together apart living apart together ค่ะ ขอโทษค่ะ living apart together คือคู่ที่เวลาเข้าไปนี่ไม่จำเป็นว่าต้องการเตียงเดี่ยวนะ เตียงใหญ่นะคะ อาจจะคู่สามีภรรยาแต่ขอนอนคนละห้อง หรืออะไรแปลกๆแบบนี้ค่ะ คนอังกฤษเขาก็จะมีเทรนด์ของเขาแบบนั้น หรือนักท่องเที่ยวที่เป็นสุภาพสตรีนะคะ เที่ยวเดี่ยวๆนะคะ หรือพวกจริงๆแล้วเป็นคนที่มีเงินเยอะมาก แต่ว่าอยากหาประสบการณ์ backpacker นะคะ ก็จะเป็น backpack อีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ backpack แบบเดิม พฤติกรรมของเขาคืออะไรนะคะ grey market เอ่อ เอ่อ นักท่องเที่ยวกลุ่มสูงอายุเนี่ยค่ะ เราพร้อมจะรับกลุ่มนี้มากน้อยแค่ไหนคะ รับอยู่ใช่ไหมคะ เวลาเราบอกว่ารับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นี่หมายถึงปริมาณแสงไฟที่อยู่ตามที่ต่างๆด้วยนะคะ หมายถึงขนาดของฟอนต์ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ตามที่ต่างๆด้วย เราไม่ได้หมายถึงว่ารับผู้สูงอายุคือมีที่จอดรถสำหรับวีลแชร์ แล้วก็มีวีลแชร์บริการอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ และสุดท้ายก็คืออขอโทษค่ะ ประสบการณ์ในการบอกต่อในมิติใหม่เนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยการสื่อสารการตลาดที่สำคัญที่สุดก็กลับมาที่นักท่องเที่ยวเอง ตัวตนของ Product ของเรานำเสนอออกไปยังไงนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะบอกต่อไปแบบนั้น ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้ สุดท้ายอันนี้เลยค่ะ เรื่องของกรีนนะคะ ที่จะฝากเอาไว้ เพิ่งไปเที่ยวเกาะนางยวนมาเนี่ย ไม่ทราบว่าท่านหลายท่านอาจจะเคยไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาทำให้เกาะเกาะของเขาเนี่ยเป็นเกาะปลอดขวดพลาสติกค่ะ ขึ้นเรือไปแล้วเนี่ยเอ่อลงจากเรือค่ะ เดินสะพานต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่งเข้าเกาะมาเนี่ยจะเจอป้อมค่ะ เหมือนที่สนามบินไม่มีผิดเลยค่ะ มีขวดพลาสติกหรือเปล่า ถ้ามีขอรบกวนทิ้งไว้ตรงนี้ เพราะเกาะเราเป็นเกาะปลอดพลาสติก แล้วก็มีป้ายห้ามให้อาหารปลาด้วยนะคะ เพราะเขากลัวว่าปลาของเขาเนี่ยจะไม่แข็งแรงหาอาหารเองไม่เป็น ก็จะมีการดูแลแบบนี้ค่ะ หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาหย่อนผู้ประกอบการที่ผู้ประกอบการที่เกาะเต่านี้น่าชื่นชมมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวที่ ผู้ประกอบการที่เป็นเรือเนี่ยเขาจะพยายามป้องกันปะการังของเขาสุดฤทธิ์ แล้วเขาถ้าเกิดว่ามันเกิดการฟอกขาวปุ๊บเขาจะปิดตรงนั้นทันทีเพื่อให้ปะการังได้มีโอกาสฟื้นตัว บางทีน้ำลดเนี่ยเขาเห็นนักท่องเที่ยวเดินแล้วเหยียบปะการังเนี่ย วิ่งเลยนะคะนี่เพิ่งไปคุยมาเลยวิ่งจากบ้านเลยค่ะวิ่งออกไป ย่ออย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบปะการัง เขาบอกทำไมอันนี้มันตายแล้วเนี่ยสีน้ำตาลหมดแล้ว คุณรู้ได้ยังไงว่ามันตายแล้ว บอกฉันหน่อยสิคุณรู้ได้ยังไงมันอาจจะมีบางเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่คุณไปเหยียบมันได้ยัง